สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง NUISPEEDBIKE นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับวันนี้ อี พี พิเศษยังไงคือวันนี้จะมารีวิว งานสร้างอีกคันหนึ่งจากทางร้านเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยเพิ่งเสร็จนะครับพร้อมส่งแล้ววันนี้นะครับ สำหรับหลายท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับเรื่องรถจัดทรงนะครับก็คันนี้เป็นของลูกค้าจากฮ่องกงนะครับสั่งทำ ลูกค้าอยู่อำนาจเจริญแต่ว่าดูเราจาก YouTube ที่ฮ่องกงนะครับสนใจงานสั่งนะครับคือไม่เห็นรถ ไม่เห็นตัวตนแต่ไว้ใจในทางร้านเราก็ จัดไปครับไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามัดจำมาแล้วจะหายนะครับไม่มีครับมัดจำมาแล้วคุณได้รถแน่นอนวันนี้ก็ได้ฤกษ์ส่งแล้วจะไปอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับคันนี้เสร็จสดๆร้อนๆคันนี้จบอยู่ที่ในงบที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ของแบบนี้เลย ถ้าสั่งเพิ่มก็คือจ่ายต่างหากแต่คันนี้จบอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับสภาพนี้เลยสั่งสีนะครับสีก็จะเป็นเทาแลมโบ ออกมุกนะครับใส่ประกายเข้าไปด้วยเป็นเอฟเฟกต์นะครับเจอแดดจะอีกสีหนึ่งเป็นเทาแลมโบตัดดำท่อเป็น เอ็ม โฟร์ โช้คหลังเป็นโช้คปรับ strut นะครับ สวยๆไมค์สองลูกใช้ได้ทุกอย่างนะครับไฟก็จะเป็น ไฟแต่งตรงรุ่นเลย สวยๆนะครับโซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ยางเปลี่ยนใหม่คันนี้คือลูกค้าสั่งเปลี่ยนเพิ่มนะครับหลายท่าน ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ ทำหรือว่าตอนอะไรทำแต่หลายๆท่านที่ติดตามผมอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมลงคลิปการสร้างกันอะไรแต่คันนี้ ใครสนใจงานประมาณนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับใครสนใจมา สอบถามได้ที่ร้านเราเลยหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า ตอนนี้ก็ยังคิวยังว่างอยู่ยังมียังรับได้อยู่ครับรับรับคิวได้อยู่ใครสนใจมาเลย จบมีตั้งแต่ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน มีหลายราคาตามงบผมจัดราคาตามงบอยู่แล้ว ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยงานคาเฟ่สวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยไม่ถึงแสนรวมรถนะ หกหมื่นห้าพัน คือรวมรถจากทางร้านนะครับ ลูกค้าถือแค่เงินมาแค่นั้นได้ทั้งรถไปเลยไม่ต้องไปสั่งเพิ่มนะครับอันนี้คือแต่งเก็บทรงจัดเก็บรายละเอียดให้ด้วยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NUISPEEDBIKE ด้วยนะครับ คันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ